เอาเริ่มต้นใหม่เนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปเมื่อกี้นี้มือไปต้องอันน่ะอีหยังบุก็เลยบ่ได้ซ้ำอันนี้มันสวนน้องสาวเนาะอันนี้ข้างหมักถั่วข้างหมักถั่วอันนี้ข้างหมักอึนี่หมักอึหมักอึก็มีหน่วยอยู่บ่บ่ดกสองสามหน่วยแน่ข้างหมักถั่วอันนี้เป็นต้นหมักแข้งแข้งนั่นเป็นข้างหมักถั่วต่อไปสิพามาเบิ่งข้างมะระต้นมะระเนาะนี่นะต้นมะระสวนต้นเต็มต้นเต็มข้างเบิ่งหน่วยนั่นเด้อข้างอยู่เทิงนี่นะแก่แล้วเห็นบ่พี่น้องอยู่เทิงนี่นะแก่แล้วนี่นี่คือกันนะนี่คือกันในนี่ขวดเหลืองเป็นหยังวะนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเจอมาเจอจุ่มจุ่มนี้จุ่มนี้สามหน่วยอยู่นำกันมันต้นอยู่อ่ามันมันลบถึกแสงแดดก็บ่เห็นคักปานใดพี่น้องพุ่นน่ะหน่วยงามบ่ก็ปลูกเป็นสโลปขึ้นมาจังซี่เริ่มตั้งแต่ขึ้นมาเป็นข้างแล้วก็เป็นสโลปขึ้นมาจังซี่เห็นบ่มาละพากันลี่อยู่นี่ข้างงามหลายมาพี่เข้ามาสวนตัวนี้อันนี้เป็นต้นเอ่อ raspberry ต้น berries เอ่อมานี้ก็เป็นกอ asparagus asparagus ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งแหละเนาะแล้วข้างเทิงนี่ก็เป็นข้างหมักถั่วหมักถั่วนี่ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยยาวๆใหญ่ๆพุ่นน่ะยาวเคเลดถั่วอืมอันนี้ asparagus จังหน่อยสิพาเก็บเอาเห็นบ่เห็นหน่อมันอยู่หั่นหน่อไม้ฝรั่ง พี่น้องหน่อไม้ฝรั่ง ตอนนี้มีสองสามหน่อ ตัวนี้มันกันขึ้นมา ในพี่ ข้างถั่ว รอบมาทางนี้ก็เป็นข้างหมก แตงโอ้ยแคคแคคตัสทำไมเอามาทิ่มมาแก่นี่ มันข้างหมกอึ หัวสิงไข่ หัวสิงไข่มีสามสามก่อโอ้ยงามงามงาม สิงไข่พี่น้องงามงาม นี่ข้างหมกถั่วเนาะ ข้างหลังมันข้างหลังข้างมัน เห็นไหมนี่ มันเป็นสีโปโป้ จังไหนจะกลับขึ้นมาเก็บ พาเลาะเบิ่งสวนหมดคักๆก่อน นี่ครับเออบัก บักอึหน่อยนี้ บักอึคำพาหน่อยนี้ใหญ่เติบนี่บักอึมัน มันสุดแหละนี่ไงมะเขือเขือ โอ้มะเขือเขือ เป็นฝุ่มอยู่นี่นี่นะ แดงแดงอยู่นี่ อืมเป็นตะหวาน อืม อืมหวาน หวานแท้หวานว่า อืม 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 อดไปแล้ว สมส่วนหวานหวาน งามทั่วเลย อืมทั่วเลย ก็ปล่อยให้มันแก่ล่ะเขาเอ้ยมึง เก็บเอาซะก่อนเนาะ เก็บเอาถั่ว แก่แบบมันก็บ่แซ่บแล้วเว้ย เก็บเอา ถั่วฟุ่มพี่น้องแต่ว่าหัก เป็นหมักถั่วฟุ่มสีขาว หวานงานหวานแซ่บ คุณน่ะ โอ้ยมะเขือเคียน หลายอยู่จังไหนสิเก็บเอา ใช้เวลาเก็บเอา จังไหนสิไปเก็บเอาหมากมะละ ขึ้นมานี่เก็บ เอาหมากถั่ว ซุมนี้วางไว้นี่ก่อน เอาดอก วางไว้นี่ก่อน ขึ้นไปเก็บเอาหมากถั่ว ต้นนี้ มันมี มันมีหน่วย สีโปโป้มันเป็นหมักถั่วปีนี่พี่น้อง ถั่วปี เห็นบ่ <laughs> เป็นหมักถั่วปี หน่วยยาวนี่ มันใหญ่ปานใดปะไว้ซะก่อนซุมนี้ อืม พาไปเก็บเอาสปารากัสนี่ อันนี้บักถั่วขาว ถั่วขาวเอาไว้เอาแนวซะ สองหน่วยนี่หน่วยใหญ่ๆตรงๆเนี่ยไว้เอาแนว มันนี่เอ้าอันนี้คนเก็บ ขาดออกแล้วบ่เอา อืมก็เลยเหี่ยวทิ่มซื่อๆอืมมาเก็บเอา asparagus พี่น้องนี่ asparagus นี่ได้หน่อหนึ่งแล้ว เห็นบ่หันหน่อหนึ่งนี่ asparagus งามบ่นี่โอ้ยมีแต่หน่อบักใหญ่เลยมาเก็บ asparagus บ้านนกเขานี่กำลังขึ้นมานี่เห็นบ่กำลังขึ้นมาสุดมันขึ้นพ้นเขาจะเอาได้นี่ก่อนี่จีนโพดปลาไว้หลายโพดปีหน้าขยายก้นขยายพันธุ์ได้นี่เอานี่หน่อไม้ฝรั่งเพิ่นว่าทางบ้านเฮาฮ้อง Yes, over there. They all grown up too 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 old. And this one is just kind of small. It's okay. I think อืมได้หลายเติบได้ asparagus กับมักถั่ว And it's right here. เอาปะไว้นี่นี่เห็นบ่พี่น้องมะละมะละอันนี้มันผักอีตูเบิ่งเด้อพี่น้องมังลักอันนี้ใบตะเภาใบตะเภาเอ้ยตะเภาไอ้ได้นี่ผักบุ้งผักบุ้งก็มีเก็บผักบุ้งก่อนเก็บผักบุ้งนำมาสวนน้องสาวบ่อึดแต่แนวกินพี่น้องบ่อึดแต่ผักมีสุอันสุแนวมีผักบุ้งมีผักสลัดมี อ่า ผักอีตู หมาก หมากเล่นหมาก เขือ ผักสลัด ตัวซุมนี้แก่แล้วสิแม่น เอาไว้ถ้า เอาดอกเอาแนวมัน เนาะ อืม ผักอีตูก็หลายอยู่นี่มะเขือ มะเขือกำลังเป็นดอก มะเขือกำลังเป็นดอกมะเขือแนวใหญ่ มะแตง มะเขือแซมก็สิมาเนี่ย ต้นพริก อืม มาหักเอาข้าวโพด ข้าวโพดนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวโพดนี่ ข้าวโพด อืม อุ้ย <laughs> ได้มาทั้งกอง อืม มันจะพาหักเอาข้าวโพด ข้าวโพดข้าวกำ อืมอันนี้ก็ลอกกิน เอาไปก่อน เท่านี้กันเนาะ เพราะว่า สิหักข้าวโพดหักมือเดียวมันบ่ออกมา ยากอยู่ อืมหักเอาไปแน่แล้วซุ้มนี้ยังบ่ได้หัก ข้าวโพด งาม อืม สุดท้ายมาละ สองหน่วยนี้ Alright มาไปเก็บต่อ อยู่กองต้นมะละ จะพาเด็ดเอา Okay, bye bye. Thank you for watching.